Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News พรรคเล็กยึกยัก ไม่อยากถอนตัวร่วมรัฐบาล พีระวิทย์ รับ ธรรมนัสถอนตัวไม่เป็นผลดี ซักฟอกครั้งนี้อาจมีรัฐมนตรีตกเก้าอี้ เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม นายพีระวิทย์ เรื่องลือดลภาค สส.บัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคไทยรักธรรม กล่าวว่า ในวันที่ 18 กรกฎาคม ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยา หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย นัดหารือกับกลุ่ม 16 โดยเรื่องหลักๆที่จะคุยกัน คือแนวทางการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า และอาจมีการพูดถึงแนวทางการทำงานของพรรคเล็ก จะถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลหรือไม่ ซึ่งขณะนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าพรรคเล็กจะถอนตัวหรือไม่ แต่แนวโน้มคงไม่ถอนตัว เพราะการถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลต้องมีเหตุผล ไม่ใช่จู่ๆก็ถอนตัวออกมา นายพีระวิทย์กล่าวต่อว่า อย่างไรก็ตาม กลุ่ม 16 คงต้องหารือกันอย่างรอบคอบในเรื่องนี้ ส่วนการถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลของพรรคเศรษฐกิจไทยนั้น ดูแล้วไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า เพราะนอกจากเสียงจากพรรคเศรษฐกิจไทยจะหายไป 16 เสียงแล้ว ยังไม่รู้จะมีเสียงสส.พลังประชารัฐที่เป็นสายของร้อยเอกธรรมนัสจะหายไปอีกกี่เสียง การโหวตซักฟอกครั้งนี้มีบริบทแตกต่างจากการอภิปรายในทุกรอบ แต่ดูแล้วตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไม่น่าจะมีปัญหา คงมีเสียงอภิปรายไว้วางใจครบ แต่รัฐมนตรีคนอื่นๆไม่รับประกัน อยู่ในข่ายมีความเสี่ยงจะตกเก้าอี้ได้ เช่นนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ